เคสนี้หมายความว่ายังไง คนไข้เขาบอกว่าเขาปวดท้องรุนแรง
รักยังมีอีกเคสหนึ่งเลยอ่ะ
สิ่งที่คุณทำก็คือจ่ายยาแก้ปวดแล้วส่งเขากลับบ้าน คุณได้ตรวจไหมว่าเขาเป็นอาการของภาวะไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่า
คือ ผมเป็นคนจ่ายยาเองครับ
เหรอ โทรกลับไปหาคนไข้เดี๋ยวนี้บอกให้เขากลับมาที่โรงพยาบาลตรวจร่างกายซักประวัติคนไข้ใหม่ส่งเลือดไปตรวจเพื่อประเมินการติดเชื้อประเมินการติดโรคต่างๆที่เป็นไปได้ เดี๋ยวนี้ครับ
ไปสิ
ฮันนี่ฟังนะ ผมไม่ว่าอะไรที่คุณให้เต๋อมาช่วยบ้าง แต่นี่คนไข้ของคุณ ไม่ใช่ให้เขาทำแทนทุกอย่างห้ามประมาทเด็ดขาดเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกครั้งเนี่ยคนที่รับผิดชอบคือคุณ
หนูขอโทษค่ะอาจารย์ ไอ้เต๋อ มาอะไรอย่างงี้วะ
ที่รัก
เธอแม่งเป็นเงี้ย
เขาเป็นไงอ่ะ
โง่
เธอพูดแรงไปเปล่า
พูดแรงอะไรอ่ะ เธอทำพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนหมอกุ๊กด่า คนที่ต้องโดนด่าด้วยคือฉันงั้นเหรอ
แล้วเขาอยากจะทำพลาดเหรอ
ถ้าเธอไม่ได้อยากจะทำพลาดจริงเธอก็ใส่ใจหน่อยดิ
ทะเลาะอะไรกันเนี่ย
ก็ไอ้เต๋อนะดิมันตรวจโรคช่วยๆอ่ะ
โอเค ใจเย็นทั้งคู่อย่าเพิ่งเถียงกันนั่งนั่งก่อน หายใจลึกๆหายใจลึกๆเต๋อนั่ง นั่งลง หายใจลึกๆแล้วตอนนี้คนไข้เป็นยังไงบ้าง
กำลังกลับมา
เนี่ยเดี๋ยวเขาดูแลต่อเองไง
ไม่ต้อง กลับไปเลยไป แล้วก็ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีกเลยนะ
เออได้ พูดเองนะ
เต๋อกลับมาเดี๋ยวนี้อลิสดูมันดิ มันผิดแล้วมันยังพานอย่างเงี้ย
เฮ้ยฮันนี่ใจเย็นก่อนดิ
เต๋อ